อ่าหวัดดีจ้าแม่ทองพาเที่ยวได้อจ้ะเด้อ หิวบักทุเรียนพี่น้องเอ้ย เออมาลองกินกันนะทุเรียนนอกฤดูมันสิแซ่บบ่พี่น้อง
ทุเรียนสวย
มันอึดแล้วมันอยากแม่ ยามมันบ่อึดมันละบ่อยากพี่น้องเอ้ย มึงมึงแม่ทองเลยเลือกเอาหน่วยนั่นพี่น้องเอ้ย นี่มีหลายลูกนะคะ กิโลละร้อยห้าสิบแต่แม่ทองเลือกเลือกเอาลูกนี้ มันน่าจะอร่อย
ลูกใหญ่บิ๊กเลย
ถ้าท่าน ถ้าถ้าเนื้อล้วนๆในโลละห้าร้อยหกสิบโอ้ย
ห้า ห้าร้อยเก้าสิบ
หกไอห้าร้อยเก้าสิบ นี่ก็มีนะคะนี่นี่ข้าวเหนียวทุเรียนนะ นี่ ไม่ไม่ต้องไปทำยากอันนี้กล่องละร้อยโอ้ยอันนี้ร้อยร้อยแปดสิบ อ่า ข้าวเหนียวทุเรียน
เอาพูนี่เลยไหม
ใช่
บิ๊กบิ๊กนี่
จ้ะ ย่ำย่ำมีละย่ำมีละบ่อยากปานใด อืมย่ำบ่มีละอยาก
โอ้เนื้อสวยมากเลยสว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 ย
มันแข็งอยู่บ่
พอดีเลย เนื้อไม่แข็ง
ถ้าแม่ท้องเปิดปาดเนี่ย แกะนี่บ่ได้กินแน่นอนน่ะสามมื้อจักสิได้เห็นเนื้อบักทุเรียนบ่พูดนี่พี่น้องเอ้ย มันอึดแม่นบ่ยาม
มันเฮ็ดยากค่ะ ทุเรียนชุมพรหลังสวน
ทุเรียนมาแต่ชุมพรว่าซั่นพอดีผ่านมามาพ้อเพิ่นขายพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
คิดอยากโอ้ยเป็นยังไงโป
บางแน่เนื้อไก่สีกพุ่นนะ ไม่ต้องค่อยๆแกะ
คุณคุณแม่แกะใส่กล่องเลยเด้อ
คนแกะก็แกะบ่ค่อยมืออาชีพปานใดดอก แต่ว่าทุเรียนเนื้องามพุ่นนะ เนื้อสวยมากเลยเห็นไหม เนื้อไก่ฉีก สวยมากเลย
ทางมันแคบเนาะรถหลบกันก็ยาก
เป็นไง สวยมากเลย เนื้อเนื้อแน่นจนแตกก็เปีย
พี่น้อง ปาดมากินน้ำแม่ทองเด้อบัดเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บเป็นแซ่บจะเป็ดข้าวเหนียวทุเรียน
งูเดียว
คู่เดียวพี่น้อง ได้โลไหมนี่ เดี๋ยวลองชั่งดู อ่าแปดขีดนะคะยังไม่ถึงโล แม่ทองจะเอาโลหนึ่ง ค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายเพื่อนเดี๋ยวรอคลิปหน้านะคะ มากินทุเรียนนะแม่ทองได้จ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายเลิฟๆ